สวัสดีครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่งนะครับเรียกว่าเป็นรถ PPV สุดคุ้มอยู่นะไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับกับเจ้านี่เลยฮะ เห็นหน้าตานะรู้เลยนะครับผมเป็น Fortuner นะครับพิเศษไปกว่านั้นนะตัวนี้เป็นตัว 3.0V TRD Sportivo นะครับเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะฮะราคาออกห้างนี้น่าจะมีล้านกลางๆได้เลยนะเรียกว่าสมัยนั้นยุคนั้นนะครับผมตัวนี้นะใครมีขับเรียกว่าหล่อมากๆนะฮะอ่ะมาดูรายละเอียดกันนิดนึงครับตัวนี้เป็น Fortuner Gen 2 นะครับเรียกว่า Gen Smart นะฮะไฟหน้านี่เขาจะเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์แล้วกระจังหน้าดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับคันนี้พิเศษมีชุดแต่งรอบคันนะฮะล้อแม็ก TRD Sportivo สีเทากันเมทัลลิกนี่ โอ้เรียกว่าแค่ออปชั่นภายนอกก็กินขาดแล้วครับผมนะ สีรถสวยครับไม่มีตำหนิริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะฮะเป็นสีขาวมุกนะฮะด้านหลังมีเนี่ยครับสเกิร์ตหลังมีสปอยเลอร์นะฮะไฟเบรกดวงที่3อันนี้เท่มากนะครับผมแล้วก็จะมี parking sensor อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับพิเศษนิดนึงคันนี้ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เจ้าของเดิมติดเพิ่มมาให้นิดนึงนะอันนี้เป็นออปชันเพิ่มเติมนะครับ ปึ๊บนี่ เปิดด้านหลังให้ดูกันหน่อยนะฮะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับผมนะรถ PPV หรือว่ารถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับเบาะสามารถพับเก็บได้แบบนี้นะฮะหรือว่าจะปรับเป็นที่นั่งได้เลยนะ เรียกว่ากว้างพอสมควรเลยครับนะถ้าปรับพับเก็บนะฮะวางของวางกระเป๋าได้เยอะพอสมควรนะครับช่องแอร์ต่างๆเรียกว่าอยู่ด้านบนเพดานหมดแล้วนะฮะเรียกว่าเย็นฉ่ำทุกที่นั่งแน่นอนนะฮะอ่ะไปดูภายในกันนิดนึงครับผม มาดูด้านในกันนะครับผม ด้านในเรียกว่าโอ้โหดูเท่ นะครับผมและจะมีความแตกต่างจากเจ้าFortuner เรียกว่าเป็นตัวธรรมดานะครับผมนี่เลยนะตัวนี้พิเศษนะครับอย่างที่บอกเป็นTRD Sportivo นะครับจะมี Kevlar ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ Kevlar ตรงพวงมาลัยนะครับตรงกรอบวิทยุตรงกระปุกเกียร์นะครับแล้วก็จะเป็นตรงนี้ครับสวิตช์กระจกทั้ง4ด้านนะฮะเบาะเขาก็จะเป็นเบาะหนังครับเบาะหนังสีเบจนะครับ ปั๊ม TRD Sportivo แบบนี้โอ้โหเรียกว่านี่ครับ TRD Sportivo นะครับต้องครบทุกจุดนะออปชั่นอื่นๆมีเรียกว่าครบเลย Air Auto นะครับผมจอทัชสกรีนนะฮะแล้วก็จะเป็นพวกSRS Airbag นะครับผมคู่หน้านะครับพวงมาลัย Multi Function ปุ่มล็อกความเร็วนะอุปกรณ์พวกนี้เรียกว่ายัดมาให้ครบๆอย่างที่บอกนะฮะคันนี้ออกห้างนะครับร้านกลางๆต้องมีนะฮะ เบาะแน่นอนครับผมเบาะคนขับต้องเป็นปรับไฟฟ้านะครับปรับได้6ทิศทางนะครับอันนี้ใครที่สนใจนะครับมาทดลองขับมาลองใช้ดูได้นะฮะอ่ะไปดูเบาะตรงกลางกันบ้างนะครับ มาพูดถึงเบาะแถวกลางนะครับ เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่นะฮะนั่งสบายที่สุดเอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผมนี่ ขอลองนั่งให้ดูเลยนะครับ ตรงกลางก็จะมีเนี่ยฮะพักแขนพิงแขนนะครับ แอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะเรียกว่าเป่าเย็นสบายนะครับ สวิตช์ปรับแอร์อยู่ตรงนี้เลยนะฮะมีที่โหนให้นะฮะอ่ะ เบาะตรงกลางนะเบาะตรงกลาง สามารถปรับได้นะครับผมเผื่อคนหลังนะคนหลังขายาวๆจะได้นั่งสบายหน่อยนะครับ อันนี้ปรับสุดแล้วนะ ปรับสุดแล้วนะครับ หัวเข่ายังไม่ติดเลยนะฮะอันนี้คือ เรียกว่าเป็นความพิเศษนะครับ ความกว้างนะขนาดของห้องโดยสารที่ นั่งสบายแน่นอนนะครับผมอ่ะ ไปพูดกันต่อนะครับผมในเรื่องของ เครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะฮะ คันนี้นะครับ TRD Sportivo นะฮะใช้เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail นะฮะขนาด 3.0 ลิตรนี่นะครับผม ตัวนี้เป็น VN Turbo นะครับผม จะมี Intercooler อยู่ด้านบนมาให้นะฮะอันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับผมแบบ 4 สปีดนะฮะ ระบบเบรกเขาจะเป็น ABS ด้วยนะนี่นะครับผมรถเดิมไม่เดิมดูยังไงนะมาดูที่หัวน็อตครับ ไล่มาได้เลยนะครับน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มนะครับ คานด้านขวาต้องมีตัว R นะครับ เลขคานต้องชัดเจนนะฮะ แล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆ เรียกว่าต้องอยู่ครบเพลทต้องดูสวยงามนะครับผมคันนี้ เครื่องยนต์ 3,000 นะฮะเทอร์โบเดิมๆนะครับผมมาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time ด้วยนะสำหรับสายลุยน่าจะชอบกันนะครับ 4 High 4 Low นะสามารถเข้าได้ตามการขับขี่ของคนขับเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ อยากรู้รายละเอียดกันแล้วใช่ไหมฮะว่าคันนี้รายละเอียดราคาผ่อนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะครับผมคันนี้เป็น 3.0V TRD Sportivo นะฮะรถปี 2010.11 นะครับผมเป็นรถบ้าน สวยเดิมเอาอย่างนี้ละกันนะออปชั่นเต็มด้วยนะครับผมมาพร้อมกับราคาสุดพิเศษครับผม 599,000 บาทนะฮะอันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับเรียกว่าออกรถ0 บาทไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผ่อนเพียง 11,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับเรียกว่าเป็น ราคาสุดพิเศษเลยครับสำหรับลูกค้า ทรัสตี้ ออโต้เทรดโคราชนะฮะยังไม่พอนะครับยังไม่พอนะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะฮะไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะมีบริการส่งรถให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันนะครับผมออกที่นี่ออกง่ายไม่ยุ่งยากนะครับออกได้ทุกอาชีพด้วยนะใครที่สนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะฮะ ทรัสตี้ ออโต้เทรดโคราชนะครับมาดูรถมาทดลองขับมาพูดคุยรายละเอียดกันได้นะครับยังไงสนใจนะฮะฝากเจ้า Fortuner TRD ปี 2010 คันนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ